สนับสนุนรายการโดย 60 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย OR รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะในยุคเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีหรือว่า Energy Transformation นะคะสถานีบริการน้ำมันไม่ใช่แค่ขายน้ำมันค่ะมีทั้งอาหารการกินที่สมบูรณ์แบบนะคะและที่สำคัญนะคะตอนนี้มีสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า Charging Station ด้วยที่ PTT Station สาขาหนองแขมนะคะเขาติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานหรือว่า Battery Energy Storage System นะคะด้านหลังเนี่ยค่ะ G-Box นะคะที่จะทำหน้าที่ในการเก็บไฟฟ้าตอนกลางคืนที่มีคนใช้น้อยๆค่ะ save เข้าแบตเตอรี่ไว้แล้วเอามาใช้ในการชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าในตอนกลางวันค่ะ
คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนคุณจิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR และคุณวรวัฒน์พิทยศิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนร่วมเปิดตัวโครงการ G-Box ระบบกักเก็บพลังงานผ่านแบตเตอรี่ Battery Energy Storage System ซึ่ง GPSC ได้พัฒนาขึ้นมีขนาด 150 กิโลวัตต์ชั่วโมงนำร่องติดตั้งที่สถานีบริการน้ำมัน PTT Station สาขาหนองแขม รองรับ EV Station พร้อมโซลูชันจ่ายไฟฟ้าครอบคลุมกิจกรรมต่างๆภายในสถานีมุ่งสู่การบริหารจัดการพลังงานเพื่อสร้างเสถียรภาพและลดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้า
ท่านผู้ชมคะในตู้นี้นะคะตู้ใหญ่ๆนี้ข้างในจะมีแบตเตอรี่ค่ะหรือว่าแบตเตอรี่ Energy Storage System ค่ะโดยหลักการทำงานนะคะนี่ค่ะเขาเขียนไว้เลยว่าตัว G-Box นี้นะคะจะทำหน้าที่รับกระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้านครหลวงก็คือ MEA ค่ะค่าไฟที่สถานีบริการนะคะเป็นระบบ TOU ตอนกลางคืนนะคะที่เป็นช่วง Off Peak ค่าไฟราคาถูกๆนะคะ2บาท60 สตางค์ต่อหน่วยค่ะก็จะนำไฟฟ้าจากการไฟฟ้านครหลวงมา save นะคะมาเก็บไว้ที่ G-Box ก็คือเจ้าตู้นี้ค่ะหลังจากนั้นพอตอนกลางวันค่ะค่าไฟที่สถานีบริการนะคะเป็นระบบ TOU ซึ่งสูงอยู่ตอนกลางวันก็เอาไฟนั้นน่ะมาจ่ายนะคะให้กับสถานีบริการน้ำมันรวมถึง Amazon Fit Auto ด้วยค่ะและนำมาชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าเป็น EV Charging Station ค่ะ
คุณจิรพรบอกว่า OR ได้นำ G-Box มาใช้ร่วมกับสถานีอัดประจุไฟฟ้าเพื่อรองรับการให้บริการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างมีเสถียรภาพค่ะ
ท่านผู้ชมคะรถยนต์ไฟฟ้าที่มาชาร์จไฟที่ PTT Station สาขาหนองแขมนะคะ นี่ค่ะ เครื่องนี้จะเป็น Quick Charge นะคะ โดยใช้ไฟฟ้าจาก G-Box นะคะ ที่มีการ save ไว้ในแบตเตอรี่ตั้งแต่ตอนกลางคืนค่ะ โดยผู้ที่ต้องการจะชาร์จ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะค้นหาสถานีชาร์จ แล้วก็มีการจองสถานีชาร์จได้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ควบคุมการชาร์จด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ชำระเงินผ่านออนไลน์ค่ะ
หากการทดลองใช้ได้ผลดี OR จะนำไปขยายผลในสาขาอื่นๆ รวมถึงเพิ่มขนาดกำลังไฟฟ้าของแบตเตอรี่ ให้สอดคล้องกับการใช้งานของ EV Station ต่อไป โครงการนี้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี และความยั่งยืนทางธุรกิจของบริษัทในกลุ่มปตท. และท่านผู้ชมคะ ระบบกักเก็บพลังงานจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ ที่จะทำให้การใช้พลังงานทดแทน มีความมั่นคงและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องของการประหยัดพลังงาน ประหยัดค่าไฟ ใช้พลังงานอย่าง smart นะคะพลาดไม่ได้กับโครงการนี้ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาเชิญชวนครัวเรือนทั่วประเทศนะคะเข้าโครงการ Smart Home PEA I Have นะคะซึ่งโครงการนี้จะคัดเลือกครัวเรือนนะคะแล้วติดตั้งระบบ Smart Home นะคะติดตั้งให้ฟรีๆเลยค่ะมูลค่ากว่า 20,000 บาทนะคะทั่วประเทศเลยทั้งหมด 665 ครัวเรือน ถามรายละเอียดนะคะจากดร.อุไรรัตน์เฟื่องสูงเนิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริการบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัว Smart Home ที่จะไปติดตั้งเนี่ยมันคืออะไรคะ
Smart Home ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำนะคะ เป็น smart home ที่ smart ทั้งเรื่องการใช้ระบบไฟฟ้า
ค่ะ
และ smart ทั้งเรื่องการจัดการการใช้พลังงาน ก็จะมีทั้งสองส่วนประกอบนี้นะคะ เป็นการติดตั้งตัว PEA I Have นะคะ Smart Home
คือเอาอุปกรณ์ไปติดตั้งกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างที่มีอยู่แล้วปลั๊กไฟไฟฟ้าแสงสว่างคอมพิวเตอร์ทีวีเครื่องปรับอากาศทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมไหม
อยู่เหมือนเดิมค่ะ
เพียงแต่ว่าเอาอุปกรณ์ไปติดตั้ง
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์อะไรบ้าง
ส่วนแรกเราเรียกว่าส่วนการวัดค่าการใช้พลังงานนะคะ ตัวนี้คือ power monitoring unit ข้างในเป็นแผงวงจรนะคะ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยคิดค้นและพัฒนาขึ้นมาเอง ตัวนี้นะคะจะสามารถแยกการวัดการใช้พลังงานของบ้านของคุณ สามารถแยกได้ว่าตอนนี้คุณใช้เครื่องปรับอากาศพลังงานที่ใช้ไปเท่าไหร่แล้ว แสงสว่างที่คุณใช้งานภายในบ้าน คุณสบายใจได้เลยนะคะ สามารถเปิดแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ และสามารถดูค่าการใช้พลังงานของคุณได้เลยค่ะ
คือแสดงว่าติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้แล้วเนี่ย PEA ก็จะโหลดแอปพลิเคชันไว้ให้
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเรียกดูได้ว่าตอนนี้เครื่องปรับอากาศกินไฟอยู่เท่าไหร่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ทีวีกินไฟเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ได้ทุกตัวเลย
ได้ทุกชนิดค่ะ
ตัวนี้คือหัวใจสำคัญเลย
ถูกต้องค่ะ ในส่วนของเรื่อง การจัดการการใช้พลังงานของเราค่ะ การ smart ในเรื่องของการ control อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านทุกชนิดค่ะสิ่งที่เราจะไปติดตั้งเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ประกอบไปด้วย ตัวนี้เราเรียกว่า smart switch นะคะ
อ๋อเหมือนสวิตช์ไฟ
ใช่ค่ะ ปกติที่บ้านเราเราจะใช้สวิตช์แบบที่ว่าเปิดปิดปอกแป๊กใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้จะเปลี่ยนใหม่นะคะ โดยการที่เราจะรื้อหน้ากากเดิมของคุณออก และเราจะติดหน้ากากตัวนี้ใส่เข้าไปแทน
เอาหน้ากากป๊อกแป๊กออกแล้วก็ใส่หน้ากากตัวนี้เข้าไป
ใช่ค่ะ แล้วคุณจะสามารถสั่งการเนี่ยการเปิดปิดแสงสว่างภายในบ้านของคุณผ่านแอปพลิเคชัน เราสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ เราอยากให้ไฟเปิดตอนกี่โมง
ค่ะ
เราก็ตั้งเวลาในแอปพลิเคชันไว้ได้
โหแบบนี้เวลาไปต่างจังหวัดบ้านก็ไม่มืด
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องเปิดไฟทิ้งไว้ตั้งแต่กลางวันพอถึงเวลาค่ำๆเราก็สั่งผ่านแอปพลิเคชันได้
ใช่แล้วค่ะ
เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ต
ถูกต้อง
ตรงนั้นสำคัญนะคะ
ถึงแม้ว่าระบบอินเทอร์เน็ตภายในบ้านจะขาดหายไปอะค่ะทุกคนก็สามารถเดินไปเอานิ้วไปสัมผัสไปแตะ
ค่ะ อ๋อ
ไฟก็เปิดได้ตามปกติ
ปลั๊กล่ะคะ
ตัวนี้คือ smart plug ค่ะสำหรับใช้กับอุปกรณ์พวกกระติกน้ำร้อนหรือพัดลมที่เราอยากจะสั่งการการเปิดปิด ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะคะของเครื่องปรับอากาศ ก็สามารถสั่งการนะคะการเปิดปิดของเครื่องปรับอากาศ ปรับเปลี่ยนอุณหภูมินะคะหรือโหมดนะคะตามรีโมทของเครื่องปรับอากาศได้
แต่สั่งผ่านแอป
ถูกต้องค่ะ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมทีวีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
รีโมททีวีก็ทิ้งค่ะ เราสั่งการผ่านแอป
คือทั้งหมดนี้เราไม่ได้ขายของนะคะท่านผู้ชมคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขามอบให้ฟรีเลยนะคะ665 ครัวเรือนทั่วประเทศนะคะเงื่อนไขของผู้ที่จะเข้าโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ข้อที่1นะคะผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะพี่กุ้งจะต้องมีอินเทอร์เน็ตติดตั้งใช้งานภายในบ้าน ทางการไฟฟ้าเนี่ยขอสงวนสิทธิ์นิดนึงนะคะ เมื่อเราติดตั้งให้ฟรีแล้วทุกอย่างให้ฟรีแล้วนะคะ เราจะขอเก็บตัวค่าการใช้พลังงานนะคะ เป็นระยะเวลา 1 ปี
เก็บตัวค่าการใช้พลังงานเนี่ยหมายถึงอะไร
เก็บพวกหน่วยค่าไฟของเราที่เราใช้ที่เราจ่ายให้ไฟฟ้านี่แหละค่ะ พฤติกรรมที่เราว่าเราใช้ไฟไปเท่าไหร่ เพื่อที่จะไปพัฒนาในส่วนอื่นๆต่อยอดต่อค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยท่านผู้ชมคะเวลาที่เรารู้ว่าเดือนนี้เราใช้ค่าไฟไปกี่บาทต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่เนี่ยก็คือเราจะรู้ตอนบิลค่าไฟมาแต่ตัวนี้เนี่ยเรารู้ได้เป็นรายวันรายนาทีเลยไหมคะ
ใช่ เป็น real time ค่ะ อยากรู้เมื่อไหร่ก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา ก็ดูได้เลย
ว่าณตอนนี้ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วเราใช้ไฟไปเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
มันสูงเกินไปแล้วเราก็ไปลดปริมาณ
มันจะบอกได้เลยว่าวงจรไหนหรืออุปกรณ์ชิ้นไหนเนี่ยที่ทำให้ค่าไฟมันสูง แล้วก็ไปเปิดดูเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ
สมัครเข้าโครงการนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ง่ายๆค่ะ ก็เข้าไปในเว็บไซต์หรือเพจนะคะของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ก็จะมีรายละเอียดในส่วนนั้นนะคะ ประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 จะเป็น QR code นะคะที่ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถศึกษารายละเอียด แล้วก็มี QR code ใบสมัคร ให้คุณกรอกใบสมัครได้ง่ายๆนะคะ ผ่านตัว QR code นั้นได้เลยค่ะ
ค่ะคือไม่ต้องเดินไปที่สาขาก็ได้
ไม่ต้องเลยค่ะ
คือสรุปว่า PEA เนี่ยจะติดตั้งให้ฟรี 665 ครัวเรือนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะเก็บข้อมูลเรื่องของการใช้ไฟฟ้าไปพัฒนาคุณภาพไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
ย้ำอีกนิดนึงค่ะพี่กุ้ง ไม่ใช่ว่าครบ 1 ปีแล้วเราจะเอาของคืนนะคะ เราก็ให้คุณไปใช้ได้เลยค่ะ เราจะไม่ทวงของคืนค่ะ
อ๋อคือติดแล้วนี่คือให้คุณไปเลยนะคะเปิดรับสมัครถึงเมื่อไหร่
ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นี้ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถสมัครได้ค่ะถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท BCPG จำกัดมหาชน
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ท่านผู้ชมคะโครงการเมกะโซลาร์ฟาร์ม 30,000 เมกะวัตต์นะคะที่กองทัพบกได้เริ่มโครงการแนวคิดนี้ขึ้นมานะคะบอกว่าให้นำที่ราชพัสดุนะคะมาพัฒนานะคะให้เอกชนพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มนะคะต้นทุนที่ดินแทบจะไม่มีนะคะทำให้โครงการนี้ค่าไฟที่ประชาชนจะได้รับจะถูกลงเหลือแค่หน่วยละ 2.50 บาท เท่านั้นฟังดูเหมือนจะดีนะคะแต่ก็มีคำถามตั้งขึ้นมามากมายในวงการพลังงานนะคะว่าที่ดินเป็นที่ราชพัสดุแล้วกองทัพบกจะนำมาพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มได้อย่างไรเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายค่ะเรื่องนี้กองทัพบกจะเดินหน้าโครงการต่อไปอย่างไรนะคะฟังคำตอบชัดๆจากพลโทรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะคะในฐานะตัวแทนกองทัพบกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านพลโทรังสีครับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างแน่นทีเดียวนะคะ เดินหน้าต่อไหมคะ
เดินหน้าต่อแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการศึกษาความเป็นไปได้ โดยทั้งกองทัพบกทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ตั้งกรรมการคนละชุดนะครับ แยกกันทำงาน แล้วก็จะสรุปผลทั้งหมดในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ แล้วก็จะนำเรียนท่านผู้การบกนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยท่านผู้การบกเนี่ยก็จะประชุมหารือกับท่านผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก่อนที่เราจะนำเรื่องนี้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
คาดว่ามีนาคมนี้จะมีข้อสรุปนะคะระหว่างกองทัพบกกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
แล้วจะนำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีประมาณเมื่อไหร่คะ
เดือนเมษายนนี้ครับ ก็คือเร็วที่สุดนะ เพราะว่าวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยทำให้เรามีปัญหาเยอะมากนะครับ แล้วประเทศไทยณขณะนี้เนี่ยมีปัญหาเหมือนกับทุกประเทศ เพราะนั้นเมกะโปรเจกต์แบบนี้นะครับ ผมว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
พลโทรังสีกำลังจะบอกว่ามันต้องมีโครงการลงทุนใหญ่ๆเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ คือวันนี้นะครับ เส้นความยากจนกับเส้นความมั่งคั่งของเราเนี่ยเราถูก กำแพงวิกฤตเศรษฐกิจของการระบาดโควิด -19 เนี่ยบังอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทะลุทะลวงความยากจนและมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไปสู่ความมั่งคั่งในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยเราจะต้องใช้เมกะโปรเจกต์เป็น macro retractor ดันกำแพงตัวนี้ให้มันพังลงไป แล้วเราก็จะข้ามเส้นความยากจนนะครับ
บางคนอาจสงสัยว่าเอาแล้วมีโครงการเมกะโซลาร์ฟาร์ม 30,000 เมกะวัตต์ที่ทหารพูดออกมาเนี่ยมันจะฟื้นเศรษฐกิจได้อย่างไร
โครงการนี้นะครับถ้า 30,000 เมกะวัตต์เนี่ยมันจะเป็นการระดมทุนทั้งหมด 6 แสนล้านบาท มันจะเป็นอุปกรณ์ในการทำโซลาร์ฟาร์มเนี่ยประมาณ 300,000 กว่า แล้วก็การสร้างสาธารณูปโภคนะฮะรวมทั้ง solar plant เนี่ยอีกประมาณ 250,000 เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย6แสนล้านเนี่ยพอเราฉีดเข้าระบบเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะครับสำหรับการซื้ออุปกรณ์จากจีนเนี่ย
ค่ะ
เราจะใช้วิธีการแลกเปลี่ยนโดยเอาสินค้าเกษตรไปแลกนะครับ
คือการซื้อแผงโซล่าการซื้ออินเวอร์เตอร์ต่างๆอุปกรณ์ในการติดตั้ง
ครับตัว transformer substation นะครับที่เราต้องใช้เนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีจากจีนนะครับเราก็จะสินค้าเกษตรเนี่ยไปแลกซึ่งอันนี้เกษตรกรเราก็จะได้ขายสินค้าเกษตรได้
ค่ะ
เพราะเกษตรกรขายสินค้าเกษตรได้ก็จะมาจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าจะเป็นการไปซื้ออาหารซื้อเสื้อผ้าไปผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับเงินก็จะหมุนในระบบ รวมทั้งอีก 200,000 กว่าที่เราจะมาสร้างตัว solar plant นะรวมทั้งสาธารณูปโภคทั้งหมดเนี่ยเราก็จะจ้างแรงงานคนที่ตกงานในประเทศให้มาทำโครงการนี้ รวมทั้งซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างนะไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายกับร้านที่จำหน่ายวัสดุในพื้นที่ใครพื้นที่มันที่ได้รับสัมปทาน
ค่ะ
อันนี้เงิน 600,000 เนี่ยก็จะหมุนในระบบ เพราะนั้นมูลค่า 6 แสนล้านก็จะเป็น 4.8 ล้านล้าน
ท่านกำลังจะบอกว่าเงินเนี่ยมันจะลงไปถึงมือชาวบ้านจริงๆ
อยู่ในวงกว้างครอบคลุมเกือบทั้งหมดของธุรกิจ
ประโยชน์ของโครงการเมกะโซลาร์ฟาร์มเนี่ยนอกจากเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันจะช่วยเรื่องค่าไฟได้แค่ไหน
ตามที่เราคำนวณนะครับที่ดินเนี่ยแทบจะไม่มี cost เลย เพราะคนได้สัมปทานไปจ่ายเงินให้กับราชดุเรื่องค่าเช่า 4,000 บาทต่อไร่ต่อปี
ค่ะ
มันน้อยมากครับ
หมายถึงว่าคนที่ได้สัมปทานไปเนี่ยถ้าเกิดโครงการนี้ขึ้นเนี่ยต้องเป็นผู้เช่าที่ไปเช่าที่ดินจากที่ราชพัสดุ
ครับซึ่งกองทัพบกไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมอะไรนะครับในฐานะที่ผู้ปกครองดูแลเราก็จะส่งเรื่องไปขออนุญาตให้เราคำนวณแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยูนิตละ2.50 บาทที่เราจะขายให้กับประชาชน
หมายถึงว่าค่าไฟจะลดลงจากปัจจุบันได้เนี่ยมาเหลือหน่วยละแค่ประมาณ2บาท50 สตางค์
ครับก็ประหยัดไปประมาณยูนิตละ1 บาทซึ่งถือว่าเยอะมาก
อันนี้คือจากต้นทุนจากที่การที่ลดต้นทุนค่าที่ดิน
ถูกครับณปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์ในการทำโซล่าเนี่ยถูกลงมากนะครับล่าสุดเนี่ยทางบริษัทจีนเนี่ยนะเขาพูดกับผมเลยว่าถ้าเมกะโซล่าฟาร์มแบบนี้เหลือเมกหนึ่งประมาณ15 ล้าน
เมกละ15 ล้านบาท
ครับจาก 20 นะฮะ
ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยนะครับเพราะว่าเราซื้อเนี่ย volume ใหญ่
และโครงการนี้เนี่ยก็จะ barter เอาสินค้าเกษตรเนี่ยไปแลกกับตัวแผงโซลาร์เซลล์มา
ใช่ครับ จีนเนี่ยเป็นคู่ค้าใหญ่กับเราโดยเฉพาะสินค้าเกษตร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวนะฮะเป็นยางเป็นมันสำปะหลังหรือผลไม้การบริโภคเขาสูงมากประชากรเขา 1,400 ล้านนะครับ
คือมองแบบนี้แล้วเนี่ยคือได้ประโยชน์ในแง่ของว่าการลงทุนเกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจธุรกิจเกิดเงินสะพัดขึ้นมา
ครับ
ค่าไฟนะคะที่ผู้บริโภคจะได้รับนะคะท่านบอกว่าจะถูกลงหน่วยละ1บาทนะคะถ้าทำโครงการเมกะโซลาร์ฟาร์ม 30,000 เมกะวัตต์
ถูกกว่า unit 1 บาทเนี่ยโครงการเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ลงทุนเนี่ยจะสามารถคืนทุนได้ภายในเวลา 4-5 ปี เพราะนั้นถ้าผู้ลงทุนเนี่ยสามารถคืนทุนได้ใน 4-5 ปี ค่าไฟจะลดลงไปอีกนะครับ
ในอนาคต
ครับอันนี้เราจะกำหนดอยู่ในเงื่อนไขสัญญา
ถ้าเป็นโครงการนำร่องล่ะคะศึกษาไปถึงไหนแล้ว
ก็วันนี้เราเลือกพื้นที่ที่ตำบลแก่งเซียนนะครับซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยได้ลงไปสำรวจพื้นที่มาเป็นเดือนแล้วทั้งหมดนี้คงจะได้รับคำตอบในสิ้นเดือนมีนาประชาชนใช้ไฟถูกลงประชาชนทั่วไปนะหรือนักลงทุนรายย่อยที่ไม่มีเงินที่จะสร้างตัวโซลาร์ฟาร์มเพราะใช้เงินเยอะเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะลงทุนในหุ้นของบริษัทที่ได้รับสัมปทานเมกะโซลาร์ฟาร์มตัวนี้มันกระจายถึงจริงๆ
ค่ะ
ทั่วทุกอณูเลยของวงการธุรกิจไทยนะครับ
ค่ะมีผู้สนใจเข้ามาคุยมากน้อยแค่ไหนแง่ภาคเอกชน
ก็ณปัจจุบันเนี่ยมีผู้สนใจไม่ต่ำกว่า50รายบริษัทยักษ์ใหญ่ปตท.อย่างบางจาก
ค่ะ
ก็มีความสนใจ
เวลาที่เราทำระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยถ้าจะให้มั่นคงเนี่ยต้องมี Energy Storage ก็คือระบบกักเก็บพลังงาน
ครับ
มีการมองลึกไปถึงว่าจะทำ Energy Storage ไหมคะ
วันที่ 11 มีนาคมเวลา 10 นาฬิกาท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการบกจะมาเป็นตัวแทนกองทัพบกลงนามบันทึกข้อตกลงกับผู้ว่าปตท.นะครับ
ค่ะ
ในการร่วมมือกันพัฒนาแบตเตอรี่สำรองก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเพราะว่าโซลาร์ฟาร์มเนี่ยหรือโซลาร์เซลล์เนี่ยใช้ได้เพราะกลางวัน
ค่ะ
แต่เรากำลังต่อยอดนะฮะโดยกองทัพบกจับมือกับปตท.ที่จะทำให้ใช้ไฟได้กลางคืนด้วยโดยการสร้างแบตเตอรี่สำรองนะครับแล้วถ้าโครงการนี้สำเร็จเนี่ยคนไทยก็จะได้ใช้ไฟได้ทั้งกลางวันกลางคืนจากพลังแสงอาทิตย์
คือปตท.บอกพร้อมที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้
ครับ
ศึกษาเรื่องของระบบ Energy Storage ก็คือระบบกักเก็บพลังงาน
ครับซึ่งอันนี้เราต้องใช้พื้นที่ในการก่อสร้างเนี่ยหลายร้อยไร่ซึ่งกองทัพบกเนี่ยก็ยินดีที่เอาที่ในกองทัพบกในการที่จะมาสร้างโรงงานเพื่อทำแบตเตอรี่สำรองเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับประเทศกับประชาชนนะซึ่งท่านผู้บัญชาการบกเนี่ยท่านยินดีอยู่แล้วนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชนเนี่ยท่านพร้อมที่จะสนับสนุนทุกเรื่องนะครับ
โครงการนี้คิดว่าประโยชน์สุดท้ายก็คือจะตกอยู่กับประเทศชาติ
ประเทศชาติแล้วก็ประชาชนครับ
มีหลายคำถามที่สงสัยอย่างเช่นว่าไอ้แล้วมันไม่ได้อยู่ในแผน PDP อ่ะแล้วจู่ๆกองทัพจะเอาโครงการนี้เข้ามาใส่ได้ยังไง
ผมเป็นแค่การทหารเนี่ยแผนของทหารเนี่ยที่เป็นแผนความมั่นคงของประเทศเนี่ยเรายังมีการปรับแผนกันบางทีทุกเดือนบางทีทุกวันนะฮะบางทีทุกปีแล้วแต่ความสำคัญเร่งด่วนแผน PDP ฉบับปัจจุบันเนี่ยกำหนดมาตอนที่ยังไม่มีวิกฤตพวกนี้ แต่วันนี้เนี่ยภัยมาถึงตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราต้องปรับแผนเพื่อที่ให้เราอยู่รอดนะครับ
ค่ะซึ่งกองทัพบกมองว่าพลังงานสะอาดอย่างเมกะโซลาร์ฟาร์มนั้นจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยให้ค่าไฟที่ประชาชนจะได้รับนั้นถูกลงได้ถึงหน่วยละ1 บาท
ครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าหลังจากที่ศึกษาความเป็นไปได้แล้วเสร็จนะคะระหว่างกฟผ.กับกองทัพบกนะคะสิ้นเดือนมีนาคมนี้และหลังจากนั้นเมษายนนะคะนำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะมีความคืบหน้าอย่างไรฟังความเห็นของท่านนายกรัฐมนตรีในเดือนเมษายนก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคมท่านผู้ชมคะการเก็บรักษาวัคซีนโควิด -19 มีความสำคัญมากต้องอยู่ในอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและคุณพงศกรทวีสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนมอบชุดอุปกรณ์พร้อมระบบตรวจวัดอุณหภูมิและควบคุมห่วงโซ่ความเย็นจำนวน 2,000 ชุดมูลค่า 10 ล้านบาทโดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับมอบคุณอรรถพลบอกว่าปตท.และปตท.สผ.ตระหนักในความสำคัญในการส่งมอบวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยต่อผู้ได้รับวัคซีนจึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนชุดอุปกรณ์พร้อมระบบตรวจวัดอุณหภูมิและควบคุมห่วงโซ่ความเย็นเพื่อประกันคุณภาพการจัดเก็บจำนวน 2,000 ชุดมูลค่า 10 ล้านบาทให้แก่กระทรวงสาธารณสุขสำหรับบริหารจัดการเก็บวัคซีนโควิด -19 ในโรงพยาบาลทั่วประเทศ 1,000 แห่ง
ท่านผู้ชมหลายๆท่านรอฉีดวัคซีนอยู่ใช่ไหมคะแต่ลึกๆแล้วก็มีความกังวลใจว่าเอ๊ะจะแพ้ไหมนะคะทางทิพยประกันภัยเขาออกกรมธรรม์ทิพยวัคซีนโควิดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนค่ะ
ดร.สมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่ทิพยประกันภัยบอกว่าทิพยะได้เสริมความมั่นใจให้ประชาชนในการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 โดยออกกรมธรรม์ประกันภัยทิพยวัคซีนโควิด -19 โดยกรมธรรม์ดังกล่าวจะให้ความคุ้มครองดูแลค่ารักษาพยาบาลหากเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 และต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยในหรือเกิดภาวะโคม่าซึ่งมี 2 แผนความคุ้มครองค่ะแผนที่ 1 เบี้ยประกัน 70 บาทคุ้มครอง 500,000 บาททำไม 70 บาทเพราะเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีทิพยประกันภัยแผนที่ 2 เบี้ยประกัน 120 บาทคุ้มครอง 1 ล้านบาทค่ะ
และท่านผู้ชมที่ซื้อประกันโควิด -19 ของทิพยะอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้รับการคุ้มครองดังกล่าวนี้ไปโดยปริยายค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ